สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ผมโค้ชยอดครับ เราอยู่กับตัว จี แอล General Right นะครับ เราอยู่ที่ตัวทองคำนะครับ ในส่วนของ Time Frame Day ครับ จะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำนะครับ ลงไปแตะแนวรับนะครับบริเวณช่วง สามสามสองสาม สามสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นแนว เอฟ วี จี เดิมนะครับของตัว Time Frame H เอ่อ Time Frame Day นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็มีการดีดตัวขึ้นมา ตอนนี้ราคาเนี่ยมาทดสอบแนวกรอบกลางของตัว Time Frame Day นะครับ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สามสามสี่ศูนย์ สามสามสี่ห้า นะครับ ถ้าผ่านแนวนี้ขึ้นไปได้เนี่ยแนวไปที่สนใจก็ประมาณช่วง สามสามเจ็ดศูนย์ ถึง สามสามแปดศูนย์ นะครับมาดูสัญญาณทางเทคนิคครับ ในส่วนของตัว Trend Block นะครับ จะเริ่มมีสัญญาณ buy เข้ามาใน Time Frame ย่อย เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สามสิบ ยังเป็นตัว Sideway อยู่ เอช หนึ่ง เอช สี่ เนี่ยยังมีแรงกดของแรง sell อยู่นะครับ Sto Volume นะครับวิ่งออกด้านข้างแต่ว่าอยู่ฝั่ง buy นะครับ ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ เนี่ยเห็นว่าตัวราคาเนี่ยหลังจากทดลงมาทดสอบแนวรับด้านล่างเนี่ยสามารถขึ้นไปอยู่ใน เอช หนึ่ง และตอนนี้กำลังไปทดสอบตัว Pivot สามสามสี่ห้า นะครับ โดยที่มีกรอบกลางก็คือแนวกลางนะครับประมาณ สามสามหก เอ่อ สามสามเจ็ดศูนย์ สามสามเจ็ดห้า นะครับ เป็นแนวต้านไปนะครับพอนี้มาดูในสัญญาณทางเทคนิคครับ เห็นว่าตัว Volume เนี่ยเริ่ม เริ่มเริ่มมีการยกขึ้นนะครับ Sto ก็มีการงัดขึ้นนะครับ Volume ก็เริ่มมีการยกขึ้นนะครับ ลองดูนะครับว่าถ้าสามารถ ไปอยู่ใน Pivot ได้นะครับ สามสามสี่ห้า เป้าต่อไปก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็เป้าสำหรับวันนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่บริเวณกรอบกลางตัว เอช สี่ นะครับในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง ที่เราใช้ในการเทรดวันนี้นะครับเป้าบนนะครับกรอบบนเนี่ยจะอยู่บริเวณ สามสามแปดห้า นะครับ แล้วก็กรอบล่างอยู่บริเวณ เอช สอง สามสามหนึ่งห้า ตัว Volume ยกขึ้นเหมือนกันครับ Volume อยู่ฝั่ง Buy นะครับ แล้วก็ Sto ตัดยกขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนบอกครับตัว Time Frame ย่อยเริ่มมีแรง buy ขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเกิดราคาหลุดแนว เอช หนึ่ง ไปนะครับ ก็มีสองอย่างครับ หนึ่งก็คือรอ buy ที่บริเวณ เอช สอง หรือว่าจะ sell ระยะสั้นลงมาได้นะครับ อันที่สองก็คือดูในโซน Pivot นะครับของตัว เอช หนึ่ง ถ้าราคากลับไปอยู่ใน Pivot แล้วก็กรอบกลางได้เป้าก็คือ อาร์ หนึ่ง สามสามหกสาม เป้าสองก็คือ สามสามเจ็ดห้า แล้วก็เป้าวันนี้ก็คือ สามสามแปดห้า ถ้ายืนอยู่บริเวณเหนือกรอบกลางหรือว่าเหนือ Pivot ไม่ได้มีโอกาสที่จะย่อตัวกลับลงมาที่บริเวณโซนเดิมบริเวณ สามสามสองหก แล้วก็ดูท่าทางน่าจะเป็น sideway วิ่งอยู่ระหว่าง เอช หนึ่ง กับ Pivot นะครับ เพราะฉะนั้นในฝั่งขา buy ครับ ถ้ายังไม่หลุด เอช สอง ยังมอง buy ขึ้นได้ แต่ถ้าหลุด เอช สอง แล้วมีโอกาสลงยาวๆมาถึงบริเวณ สามสองเจ็ดแปด สามสองหกหก นะครับ ฝั่งนี้เอ่อมันมีแรงเอ่อซื้อในฝั่งของตัวเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นราคาทองคำมีโอกาสที่จะย่อตัวลงในช่วงนี้นะครับ ถ้าราคายังไม่กลับไปยืนอยู่เหนือบริเวณ สามสี่ศูนย์ศูนย์ ได้นะครับ แสดงความถึงความแข็งแรงของฝ่ายขาขึ้นครับ โอเค เพราะฉะนั้น วันนี้เล่นตามโซนจะดูปลอดภัยกว่าตามแผนที่ให้ไปนะครับเป้าวันนี้สำหรับขาขึ้นนะครับ สามสามเจ็ดห้า สามสามแปดห้า นะครับส่วนเป้าขาลงคือถ้าไม่หลุดตัว เอส สอง ก็มีโอกาสที่จะ rebound ไปขึ้นไปนะครับโอเคแล้วไงเดี๋ยวสำหรับข่าวสารสำคัญในวันนี้วันจันทร์ที่แปดวันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็เอ่อวันนี้เอ่อวันอาทิตย์ที่สำคัญอ้ออาทิตย์นี้มี Non-Farm นะครับอาทิตย์นี้มี Non-Farm เข้ามาครับวันศุกร์นะวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมครับมี Non-Farm นะครับโอเคครับสำหรับคนที่สนใจตัว Indicator ที่แบบนี้นะครับ add เข้ามานะครับ ไลน์มาที่ แอท จี เอ็น ครับมีตัว แอท จี เอ็น ซี แอล ยู บี ครับนะครับหรือว่าคลิกลิงก์ติดต่อหน้าโปรไฟล์เข้ามาแล้วคุณก็ได้เข้ากลุ่มแล้วก็ได้เทรดง่ายแบบนี้เราเจอกันทุกวันนะครับเอ่อจันทร์ถึงศุกร์นะครับช่วงตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะครับยาวๆกันแล้วก็วันศุกร์นะครับสิบโมงถึงบ่ายสองวันเสาร์มีสอนสดทุกอาทิตย์นะครับสิบโมงถึงเที่ยงนะครับผมมาพบกันครับวันนี้สวัสดีครับ